พรรคตัดสินใจบนพื้นฐานที่ดีที่สุดของประเทศไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานที่ดีที่สุดของตนเองหรือว่าของสสในพรรคนะครับผมคิดว่าการทำประชามติเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญคือปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไขครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า เดี๋ยวประชาชนนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าเราตัดสินใจบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติจริงๆเราไม่ได้เลือกคุณอนุทินเนี่ยไปบริหารประเทศเราเลือกมาเพื่อทำภารกิจสำคัญอยู่สักแค่2เรื่องเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็พอไปถามทุกคนอ่ะ พร้อมเลือกตั้งไหมทุกคนอยากเลือกตั้งทุกคนพร้อมเลือกตั้งอยากเลือกตั้งประชาชนเนี่ยอยากเลือกพรรคอยากเลือกถึงเวลาไวๆ ขอให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์เป็นเครื่องมือในการพิสูจน์นะครับแล้วก็พอ เวลาเดินหน้าผ่านไปเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ย ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของตนเองมาเป็นที่ตั้งเขาไม่ได้คิดถึงตัวเองไงว่า ห่วงตัวเองว่าจะทำคะแนนไม่ดีแต่เขาห่วงว่าเฮ้ยถ้า ไม่ทำประชามติไม่เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญปัญหาทางการเมืองต่างๆจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนไม่ได้เขาห่วงว่ามันจะเดินหน้าต่อไม่ได้ผมก็อธิบายประชาชนอย่างนี้ครับว่าเนี่ยทุกท่านก็เห็นว่าถ้าผมอ่ะคิดถึงว่าจะกลัวทุกท่านจะด่าคิดถึงว่ากลัวความนิยมของตัวเองจะลดน่ะผมคงไม่ตัดสินใจแบบนี้พรรคคงไม่ตัดสินใจแบบนี้แต่เขาไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานของตัวเองอ่ะเขาตัดสินใจบนพื้นฐานของประเทศชาติว่ามันต้องแก้ปัญหาอะไร โจทย์สำคัญของประเทศไทยตอนนี้คืออะไรและต้องแก้อะไร เราไม่ได้ทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ อำนาจ เรารู้ว่าปัญหาก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญและสิ่งที่ ทุกพรรคการเมืองแทบได้ประโยชน์ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ติดตามสัมภาษณ์พิเศษสุด Exclusive ในประเด็นที่หลากหลายกับพวกเรากองบรรณาธิการมติชนสุดสัปดาห์ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
เป็นผู้แทนราษฎรมา2ปีกว่าและเข้าสู่ปีที่3นะครับ
ครับ
ถามความรู้สึกก่อนว่าแบบ เนี่ยอยากรู้เลยว่าเป็นแบบสสกรุงเทพเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกับสสต่างจังหวัดยังไงจากการทำงานที่ผ่านมาของเราความยากง่ายมันอยู่ตรงไหนเนี่ยถามแบบนี้
ครับ ครับคือ ผมได้ข้อมูลจากเพื่อนสมาชิกเนี่ยที่เป็นต่างจังหวัดอ่ะเขาก็จะมีรูปแบบการทำงานอีกแบบนึงเพราะว่าการบริหาร ภูมิภาคใช่ไหมครับจังหวัดต่างๆกับรูปแบบของกรุงเทพอ่ะไม่เหมือนกันกรุงเทพอ่ะมีผู้ว่าราชการกทมแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับของ เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆค่อนข้างแบบเรียกได้ว่าแบบ สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายประชาชนเข้าถึงได้ง่ายทีนี้เนี่ยเมื่อเป็นสสกทมเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ ประชาชนต้องการหรือพึ่งพาเนี่ยก็จะเรียกว่า ถูกคาดหวังนะครับน้อยกว่าสสต่างจังหวัดแต่อย่างนี้ครับก็คือว่าแม้ว่าจะคาดหวังน้อยกว่าก็คาดหวังอยู่ดีประชาชนก็ยังคาดหวังให้สสจะต้องทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่ง เขา ส่วนใหญ่อะคนกรุงเทพเนี่ยก็คือจะเดินเองเดินหน้าไปก่อนแล้วร้องเรียนตามช่องทางอะไร จนไปถึงสุดแล้วอะไม่ได้เขาถึงจะมาหาสสคือ เหลือทนแล้วอะกับเรื่องนี้สุดทนแล้วกับเรื่องนี้เขาก็จะมาบอกอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่น้องที่เป็นต่างจังหวัดเนี่ย ระบบกลไกนะครับไม่มีฟองดูไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็ทุกคนถนนทุกสายก็จะมุ่งหาผู้แทนนะครับ
ยกตัวอย่างรูปธรรมได้ไหมไอ้เรื่องที่แบบว่าขั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ไหวจริงๆต้องพึ่งสสเนี่ย
ครับก็ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ กรณีของถนนคลื่นแล้วกันนะครับว่า ถนนคลื่นในดอนเมืองเนี่ย มันเยอะมากอะ local road อะ ทุกคนร้องเรียนมาจน ผมอะ ร้องเรียนเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะตั้งแต่ก่อนเป็นสส สมัยผู้ว่าอัศวินร้องไปคุณท่านผู้ว่าอัศวินตอบกลับมาว่าเป็นที่ของการรถไฟ การรถไฟตอบกลับมาว่าไม่มีงบประมาณซ่อมแซม แล้วก็พอบอกต้องไปที่สำนักงบประมาณถามสำนักงบประมาณสำนักงบประมาณบอกว่าอ๋อ การรถไฟ ไม่นอกจากขาดทุนแล้วเนี่ยที่ไม่ให้งบประมาณเนี่ยก็เพราะว่าไม่ใช่ภารกิจในเรื่องซ่อมถนนต้องไปทำพวกรถไฟอย่างเดียว กรี๊ดไหมครับคุณ เนี่ยคือมันสุดทางแล้วอ่ะคือ มันสุดเอื้อมแล้วอ่ะประชาชนเขาก็เอื้อมไอ้ระบบแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พอเข้ามาเป็นเนี่ยกระทู้แรกรองอ001ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นเรื่อง
อ๋อ local road
Local Road ผมได้ถามเองครับว่าจะแก้ยังไงอะไรแบบนี้สุดท้ายแก้ไม่ได้นะคือยังแก้ไม่ได้แต่ยังโชคดีว่าใช้เวลากับมันแล้วก็พยายามทำทุกวิธีทางจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้มีการรับโอนแล้วนะครับเมื่อ
อ๋อ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัชชาก็ไปรับโอนนะครับทั้งถนนแล้วก็ระบบสาธารณูปโภค ด้านข้างเนี่ยให้กับกทมเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกันที่เขาแบบตั้งแง่กันไปตั้งแง่กันมากว่าจะโอนได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วเป็นแบบ
เป็นปัญหาใหญ่อีกเรื่องนึงผมอยากเล่าให้ฟังคือ เรื่องโรงพยาบาล
ไม่มี
ไม่มีโรงพยาบาลในกรุงเทพเหนือที่เป็นสังกัดการแพทย์อ่ะแล้วก็โรงพยาบาลขนาดใหญ่ ก็จะมีแห่งเดียวคือโรงพยาบาลภูมิพลซึ่ง โอเวอร์โหลดมากนะครับเราก็จะทราบว่าโรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยถ้าไปที่วอร์ดห้องฉุกเฉินก็ให้คนนอนเรียงเลยอัตราครองเตียงก็เยอะใช่ไหมครับแล้วก็ พูดง่ายคือทำให้บริการสาธารณสุขในกรุงเทพเหนือทั้งหมดอ่ะขาดแคลนนะครับประชาชนเนี่ยต้องเดินทางไป จาก ใช้30 บาทอ่ะต้องไปนอกจากคลินิกใช่ไหมถ้าส่งตัวต้องไปนู่นอ่ะ LMH สีลมเรียกได้ว่าคือถ้าผ่าไส้ติ่งอ่ะไปไม่ถึง เจ็บก่อนนะครับ เสี่ยงตายก่อนนะครับไม่มีโรงพยาบาลอ่ะเป็นไปได้ยังไง ผมก็ไปดูเป็นจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มีโรงพยาบาลของกทมจะสร้างแต่มันไม่ได้สร้างวันนี้แล้วดีดนิ้วโรงพยาบาลมาเลยแพทย์มาเลยนะครับ ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 5-7 ปี ทีนี้เร็วที่สุดที่ทำได้อะ ไปเจอว่ามีโรงพยาบาลสังกัดทหารอากาศคือโรงพยาบาลศรีกัน แต่เขาก็เป็นสมมติ เขาเป็นแค่1 ใน 5ของโรงพยาบาลภูมิพลอ่ะคือเป็นโรงพยาบาลใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่มีแพทย์อีก มีเครื่องมือต่างๆแต่ไม่มีหมอ ทำยังไงอะทีเนี้ยใช่ไหมครับผมก็ไปใช้เวทีกรรมาธิการเนี่ยจนไปเจอว่าอ๋อ แพทย์เนี่ย ในต้องเข้าใจอย่างนี้อัตราของกองทัพอากาศเนี่ย นะครับอัตราแพทย์เนี่ยเต็มหมดแล้ว อัตราที่ว่างเนี่ยเป็นอัตราอื่นยกตัวอย่างเช่น ส่วนกำลังช่วยรบ ส่วนสนับอำนวยการสนับสนุนอะไรต่างๆฝ่ายอื่นๆอ่ะที่เขาไม่ได้เต็มอ่ะแต่คนที่มีอำนาจโยกอัตราว่างเนี้ยมาเติมอัตราแพทย์อ่ะคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อย่างเงี้ย เราก็ตั้งข้อสังเกตไปว่าเฮ้ย ในขณะที่ประชาชนขาดแคลนโรงพยาบาลก็ไม่มีอ่ะกองทัพอากาศ ช่วยได้ไหมช่วยประชาชนทางด้านเหนือได้ไหมก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันก็สะท้อนปัญหาให้เขาเห็นว่าเนี่ยมันแบบนี้แล้วเราคิดวิธีการแก้มาให้ด้วยนะว่าในระยะสั้นเนี่ยคุณต้องทำยังไงระยะกลางทำไงระยะยาวทำยังไง
ครับครับ
ครับ
อยากถามเรื่อง การทำหน้าที่สสอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ อย่างสสอย่างเขตดอนเมืองเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
อะไรอะนักการเมืองเราจะใช้คำว่าบ้านใหญ่หรืออะไรก็ตามนะที่เขามีมาอยู่นะและทีนี้เราก็รู้กันว่า
ครับ
นักการเมืองคนเก่าเนี่ยเขา ค่อนข้างจะมีทรัพยากรคือสสแต่ก่อนเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรต้องมีทรัพยากรในการที่จะแบบชาวบ้านก็จะมาขอให้ไปฉีดยุงไปอะไรเงี้ยมันก็มีคนช่วยเยอะมีทรัพยากรใช่ไหมฮะแล้วพอจู่ๆมาเปลี่ยนมาเป็นคุณเอกราชซึ่งแบบก็
ครับ
เรื่องของทรัพยากรบุคคลอะไรก็คงจะน้อยอะเนาะใช่ไหมทีนี้การทำงานของเรามันปรับตัวยังไงอะ
ครับ คือ
มันปรับตัวเยอะไหม
อย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปฉีดยุงให้ แต่ผมผลักดันให้มีโรงพยาบาลอ่ะคุ้มไหม คุ้มไหม ถนนที่คนบาดเจ็บล้มตายทุกวันอ่ะ ทุกวันอ่ะ ผม รวมผลักดันจนการแก้ปัญหาได้แล้วไม่ใช่ที่ผมทำนี้นะผมยังรวมรายชื่อประชาชนไปฟ้องศาลปกครองเพื่อ เอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ปล่อยปละละเลยด้วยนะคุ้มไหมการทำงานของผมผมยังทำเรื่องเนี่ยยกเลิกพลทหารสมัครใจ 100% เนี่ยคือบังคับสลากแดงเนี่ยลดลงอ่ะ อีกหน่อยลูกหลานท่านเนี่ย ไม่ต้องมีใครมาถูก บังคับให้เป็นทหารโดยที่ไม่สมัครใจ คุ้มไหมผมทำพวกเนี้ย
กลไกของ
<laughs>
ผู้ว่ากทมคนใหม่คือคุณชัชชาติเนี่ยซึ่งรอบ3ปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าทัฟฟี่ฟองดูอะไรเนี่ยมันเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ได้เยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็ทำให้บทบาทสสที่แบบจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรตัวเองในการเข้าไปช่วยเนี่ยก็ลดน้อยลงไปเยอะมาก
ครับ ครับ ก็ถูกต้องครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นไหนคนตรงไหนที่เป็นกลไกท้องถิ่นกทมทำได้ปกติเนี่ย ประชาชนก็จะใช้ช่องทางนั้นแต่ว่าบางจุดเนี่ยเราก็จะไปเจอว่าอ๋อมันสุดมือ ท้องถิ่นทำไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอย่างเช่นโครงการที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยนะครับมันก็จะบูรณาการมีทั้งพม.ทั้งพอช.เข้ามาใช่ไหมแล้วประชาชน2กลุ่มกลุ่มนึง เอาบ้านมั่นคงกลุ่มนึงไม่เอาแล้วเกิดความขัดแย้งเนี่ยทำยังไงล่ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันกทม.เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาแค่ทำเขื่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็สสก็ต้องเข้าไปมีบทบาทนะครับในการจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยหรือผมยกตัวอย่างนะชุมชนตลาดกลางนะครับ เขาอยู่ในที่เอกชนอ่ะเช่ามาแบบ30 40 70 ปี 90 ปีวันหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยน มือเจ้าของที่ใหม่เขาก็อยากที่จะพัฒนาพื้นที่เขาก็ไล่ประชาชนออก เนี่ยสุดมือกทม.ผมก็ลงเข้าไปรวมกลุ่ม ไปเจอประชาชนให้ข้อมูลเขา พยายามหาที่อยู่อาศัยให้เขาว่าตรงไหนที่หน่วยงานของรัฐจัดให้ได้บ้างเช่นเคหะ กลุ่มหนึ่งใครจะไปเช่าเคหะไหมกลุ่มหนึ่งใครจะรวมเป็นสหกรณ์ไหม สหกรณ์แล้วจะไปตั้งตรงไหนมีบ้านให้เขาขึ้นไหมแบบนี้ครับแม้กระทั่ง สอบถามเจ้าของที่ว่า ขอขยายระยะเวลา ช่วยเหลือประชาชนได้ไหมอะไรแบบนี้ครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราก็ภูมิใจนะว่าเราได้ทำงานในเนื้อแท้ของการเป็นผู้แทนจริงๆหรือแม้กระทั่งไปผลักดันตัวกฎหมายที่ประชาชนร้องเรียนกับผมมาเนี่ยผมก็ได้ไปผลักดันแก้ไข ครับ
ก็คือจะบอกว่าเรื่องของกฎหมายเนี่ยเราพยายามต่อสู้เรื่องกฎหมายเยอะมาก
เยอะมาก
ก็สสเขตในเชิงของพื้นที่เราก็ไม่ได้ทิ้ง
ครับ
ใช่ไหมแล้วในเชิงของบทบาทเรื่องการเมืองระดับชาติเราก็พยายามที่จะผลักดันอยู่ด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่พยายามจะบอก
ครับ ครับ 50-50 เลย ครับก็พยายามดู 50-50 เลยประเด็นที่เป็นจากท้องที่ผมก็จับ นะครับประเด็นที่เป็นจาก งานระดับชาติที่ต้องแก้กฎหมายเนี่ยผมก็จับนะครับผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องสนามงูแน่นอนอยู่ในเขตกองทัพอยู่ในเขตของกองทัพอากาศอะแต่ถามว่าภาพรวมอะ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนดอนเมืองได้คนทั้งประเทศได้หมดถ้าสนามบินดอนเมืองพัฒนาขึ้นถูกไหมครับดีขึ้นแบบนี้เป็นต้น
เดี๋ยวถามเรื่องการเมืองอีกเรื่องนึงเอ๊ะหลังจากโหวต ยกมือให้คุณอนุทินแล้วเนี่ยชาวบ้านคนดอนเมืองเขาสะท้อนแล้วไม่เจอมากแบบเฮ้ยจากที่เคยแบบไอ้นี่แล้วเขาแบบ
ครับ
มีอะไรมีแบบวิจารณ์บ้างไหมมีไหม
ครับ ก็ไม่ปฏิเสธว่ามีคนที่มาพูดคุยวิจารณ์นะครับว่าทำไมเลือกตัดสินใจเลือกแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับผมก็ไปพูดคุยนะวันแรกที่ตอนเช้าที่เดินตลาดเนี่ยโอ้โห คนก็ถามเยอะเลยนะครับแต่ว่าพอพูดคุยทำความเข้าใจอ่ะ ก็มี ประชาชนนี่แหละที่เขาก็ คือเขาเข้าใจอ่ะแต่เรื่องของการยอมรับเนี่ยอาจจะแบบหงุดหงิดนิดนึงแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจนะครับผมก็บอกว่าให้รอดูนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือการเดินหน้าทำประชามตินะครับเราไม่ได้เลือกคุณอนุทินเนี่ยไปบริหารประเทศเราเลือกมาเพื่อทำภารกิจสำคัญอยู่สักแค่2เรื่องเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็พอไปถามทุกคนอ่ะ พร้อมเลือกตั้งไหมทุกคนอยากเลือกตั้งทุกคนพร้อมเลือกตั้งอยากเลือกตั้งประชาชนเนี่ยอยากเลือกพรรคอยากเลือกถึงเวลาไวๆก็คือผมคิดว่า พรรคตัดสินใจบนพื้นฐานที่ดีที่สุดของประเทศไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานที่ดีที่สุดของตนเองหรือว่าของสสในพรรคนะครับผมคิดว่าการทำประชามติเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญคือการ ปัญหาใหญ่ที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไขครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่า เดี๋ยวประชาชนนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าเราตัดสินใจบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติจริงๆ ขอให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์เป็นเครื่องมือในการพิสูจน์นะครับแล้วก็พอ เวลาเดินหน้าผ่านไปเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ย ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของตนเองมาเป็นที่ตั้ง
เวลาเขาวิจารณ์ว่าเขาใช้ตรรกะว่าแบบเฮ้ยถ้าอย่างนั้นส้มก็ตบัดสัตว์เหมือนกับเพื่อไทยที่คุณเคยวิจารณ์เลยเนี่ยคุณตอบว่าไงชาวบ้านตอบชาวบ้านว่าไง
ผมไม่โดนว่าตบัดสัตว์นะ ผมโดนแค่ว่าทำไมไปเป็นนั่งร้าน
นั่งร้านอ่ะแล้ว
หรือว่าไปพายเรือ
พายเรือให้นั่งอ่ะว่าไง
<laughs> นั่นแหละครับผมก็ตอบว่าอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะเวลาเราตัดสินใจเนี่ยก็เห็นใช่ไหมว่าผมก็โดนทุกท่านว่าแล้วผมก็อาจจะเสียคะแนนความนิยมนะทั้งในระดับสสเขตถูกไหมครับ แต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยทั้งหมดอ่ะ เขาตัดสินใจแบบเนี้ยก็เขาไม่ได้คิดไงว่า เขาไม่ได้คิดถึงตัวเองไงว่า ห่วงตัวเองว่าจะทำคะแนนไม่ดีแต่เขาห่วงว่าเฮ้ยถ้าไม่ทำประชามติไม่เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญปัญหาทางการเมืองต่างๆจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนไม่ได้เขาห่วงว่ามันจะเดินหน้าต่อไม่ได้ผมก็อธิบายประชาชนอย่างนี้ครับว่าเนี่ยทุกท่านก็เห็นว่าถ้าผมอ่ะคิดถึงว่าจะกลัวทุกท่านจะด่าคิดถึงว่ากลัวความนิยมของตัวเองจะลดน่ะผมคงไม่ตัดสินใจแบบนี้พรรคคงไม่ตัดสินใจแบบนี้แต่เขาไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานของตัวเองไงเขาตัดสินใจบนพื้นฐานของประเทศชาติว่ามันต้องแก้ปัญหาอะไร โจทย์สำคัญของประเทศไทยตอนนี้คืออะไรและต้องแก้อะไร
คิดว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชน ต่างกับการตัดสินใจทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเมื่อ2 ปีก่อนยังไง มันต่างกันยังไง
คืออย่างนี้ครับ การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจบน เขาเรียกอะไรอ่ะบนการแก้ปัญหาทางการเมืองของตนเองคือเขาต้องการเข้าสู่อำนาจ แล้วก็บริหารประเทศ นะภายใต้นโยบายที่เขาพูดเอาไว้แต่ระยะเวลาที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่า มันไม่เป็นเช่นนั้นอ่ะมันไม่ได้มัน มีนโยบายอะไรที่ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามที่หาเสียงบ้างอะในขณะที่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านนะ เราพยายามทุกวิถีทางในการใช้กลไกสภาในการแก้ไข ปัญหาให้กับประชาชนผ่านกฎหมายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราทำตลอด ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าความแตกต่างเนี่ย เราไม่ได้ทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ อำนาจ เราไม่ได้ก้าวต้องการที่แต่เราต้องการเรารู้ว่าปัญหาก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญและสิ่งที่ ทุกพรรคการเมืองแทบได้ประโยชน์ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เนี่ยมีเวลาเหลืออีกประมาณ4 เดือนอาจจะ7
ครับ
เดือนหรือ8 เดือนนะครับ รอเลือกตั้งครั้งหน้า
ผม
ในการเป็นสส
ครับ
สมัยแรกยังอยากทำอะไรยังมีอะไรที่ไม่ได้ทำและอยากทำอยู่ปะ
โอ้โห เยอะมาก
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 สั้นไปหน่อยเนาะ
เยอะมากเลยสั้นไปแต่ว่าเหมือนคือภายใน4 เดือนเนี้ย4 เดือนเท่าที่ทำได้เนี่ยผมก็จะผลักดันตัวที่จะต้องใช้นะครับในการเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวที่จะต้องใช้ในการขับเคลื่อน นโยบายสำคัญทางด้านการทหารไปก่อนแต่ว่าถ้าหากว่า หลังจากนี้เนี่ยได้มีโอกาสกลับเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมันโหเรียกว่าเยอะมาก ทั้งเรื่องของเอางานพื้นที่ก่อนนะ ไอ้รถไฟสายสีแดงเนี่ยที่เป็นปัญหาอยู่ในเขตดอนเมืองเนี่ยคือสภาพมันแบบ แย่มาก แล้วก็พยายามใช้กลไกสภา ผลักดันต่างๆเนี่ย ไม่ไปไหนเลยแล้วก็ feeder ที่เข้าไปเนี่ยก็ไม่มีก็ต้องไปหากฎหมายสนับสนุนเรื่องหรือเรื่องทุนจีนสีเทา ที่จะต้องไปแก้ไขมีการดัดแปลงใช้อพาร์ตเมนต์ทำเป็นโรงแรมแข่งรายย่อยที่เป็น SME ตายหมด อะไรเงี้ยคือ มันเยอะมากอันนี้คือพื้นที่นะ ส่วนตัวกฎหมายอ่ะ สนามงูยังไม่ได้ นะครับสนามงูยังไม่ได้ ทหารขึ้นศาลพลเรือนยังไม่ได้ คือทำไงอ่ะจะให้ทหารที่ทุจริต และประพฤติไม่ชอบอ่ะมาขึ้นศาลพลเรือนเหมือนกับ พลเรือนทั่วไปนะครับคดีอุ้มหายตอน คดีที่เป็น ที่ค่ายเมงรายอ่ะตอนนี้ไปอยู่ในระหว่างคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดระหว่างศาลยังไม่คืบหน้าเลยว่าสุดท้ายเนี่ย จะไปเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าในพรบอุ้มหายเนี่ยเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าทหารไปซ้อมทรมานเนี่ยเข้าข่ายตามพระราชบัญญัตินี้ต้องไปศาลอาญาทุจริตแต่มีความพยายามที่จะดึงเรื่องนี้กลับไปอยู่ในอำนาจของศาลทหารผ่านการโต้แย้งเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องมานั่งทำถ้าผมเล่าเยอะ
ยังอยากทำ
ยังอยากทำ offset policy ก็ยังไม่เดินนะครับเรื่องของการ ผลักดัน กฎหมาย sex work ก็ยังไม่มานะครับเรื่องของการผลักดันคำนำหน้านามก็ยังไม่มาอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีแบบหลายมิติที่แบบโหอยาก action ครับ
อันนี้ขอคำถามสุดท้ายแล้วกันในฐานะที่มีประสบการณ์การเป็นผู้แทนที่ทำงานด้านนิติบัญญัตินะแล้วก็เป็นผู้แทนชาวดอนเมืองอยากฟังความเห็นจากผู้แทนชาวดอนเมืองครับสมมติเป็นคำถามสมมติถ้าให้คุณเอกราช เนี่ยเรากำลังจะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีเป็นกระแสนะครับได้หรือเปล่าไม่รู้นะกำลังจะมีความฝันที่จะ
ครับ
ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้คุณเอกราช มีอำนาจร่างรัฐธรรมนูญได้3มาตรา
อือฮึ
3เรื่องที่คุณเอกราชอยากจะเปลี่ยน ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือ
ครับ
ตั้งขึ้นมาให้มันอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับหน้าเนี่ย
ครับ
3เรื่อง มีเรื่องอะไรบ้างให้คุณเอกราชคิดได้แป๊บหนึ่ง
โอ้โหผมไม่ต้องคิดเลยพูดได้ทันทีหนึ่งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญคือไม่
โอเคมา 1
อำนาจล้นเกินอ่ะ อำนาจล้นเกินผมคิดว่าวันนี้เนี่ย คดีทางการเมืองต่างๆอ่ะควรจะไปด้วยการตัดสินใจของประชาชน ไม่นับรวมเรื่องการทุจริตนะอันนั้นไปอีกเรื่องนึงแต่เรื่องของที่เป็นนโยบายเรื่องการ อย่างเงี้ยกรณีของคุณแพทองธารก็ดีกรณีของคุณเศรษฐาก็ดีนะหรือที่ผ่านมาล้วนไม่ควรถูกไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญอ่ะผมยืนยันอย่างนี้ ควรจะเป็นพี่น้องประชาชนตัดสินถูกไหมครับ สองก็คือเรื่องของปปช.นะครับคือตอนนี้กลไกของปปช.เนี่ยที่ ทำหน้าที่เนี่ยใน การถ่วงดุลเนี่ยนะครับกับศาลยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ยึดโยงกับประชาชนแล้วก็ไม่ถูกตรวจสอบ นะครับเพราะฉะนั้นกลไกของ กระบวนการยุติธรรมข้างในเนี่ยขององค์กรอิสระเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะครับอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มีการยึดโยงกับประชาชน แต่งตั้งถอดถอนก็ดีหรือการตรวจสอบก็ดีการใช้อำนาจสภาที่จะไปตรวจสอบ balance ทุกวันนี้ เวลาจะพูดถึง ศาลในสภาเนี่ย ประธานก็จะบอกเลยอย่าไปก้าวล่วงอำนาจคืออ้าวก็สามเสาหลักเราต้องถ่วงดุลซึ่งกันและกันไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ครับมันกลไกมันไปไม่ถึงอะก็ต้องไปดูแล้วสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของระบบ เรื่องของการ ตัวที่3ก็คือระบบเรื่องของการส่งเสริม กระบวนการเลือกตั้งหรือตัวของกกต.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่จะต้อง พูดง่ายก็คือมันไม่ยึดโยงกับประชาชนอะแล้วมันไม่ได้เลยอะแล้วลองคิดดูล่าสุดเนี่ยกกต.เนี่ยจะหมดวาระ1คนสวก็ต้องเข้ากลับมาเลือก นะครับดังนั้นเนี่ยพอเราแก้กลไกพวกนี้ได้สิ่งสำคัญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระรวมถึงศาลนะกกต.ปปช.นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมขอคือเรื่องของที่มานะครับของสว อันนี้คือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ปล่อยไว้ไม่ได้
นั่นคือ3โจทย์หลักสำคัญที่สุดในการร่างรัฐธรรมนูญครั้งหน้าในมุมมองของคุณเอกราช
ครับ ครั้งหน้า ในมุมมองของผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ